ขออนุญาตตอบคำถามเมนนี้นะคะคุณพี่คุณพี่ถามว่าเขาตัวเล็กขนาดนั้นไข่ใบใหญ่ไหมสำหรับเป็ดเจ้อเจียงนะคะคุณพี่เราเลี้ยงที่ฟาร์มจะมีทั้งกากีแคมเบลแล้วก็เจ้อเจียงเลย แต่ว่าที่มีแบ่งให้จะเป็นน้องเจ้อเจียงรุ่นลูกนะคะ ตอนนี้คือเราก็กำลังเพาะพันธุ์ออกมาเรื่อยๆมีทั้งเป็ดสาวนะคะเนี่ยสำหรับไข่เป็ดสาวนะฟองแบบว่าไม่ได้โตมากนะคุณพี่ ฟองอันนี้คือไข่เป็ดสาวเพิ่งแบบว่าเริ่มไข่มีทั้งแบบเหยียบไข่แตกบ้างแล้วก็เนี่ย คือเริ่มไข่ ก็จะฟองไม่ได้โตมากนะคะสำหรับที่เริ่มไข่เลยนะ นี่ ฟองประมาณนี้เลย อันนี้คือเพิ่งมาเก็บไข่ ไอ้สำหรับเป็ดที่แบบว่า เริ่มสี่เดือนแล้วอะพี่ประมาณสี่เดือนขึ้นนะฟองเขาก็จะเริ่มโตประมาณนี้ ไข่แบบสี่เดือนขึ้นนะคะ นี่ ช่วงแรกที่เขาไข่ฟองไม่โตหรอกค่ะ ถามว่าสารอาหารเยอะไหมสารอาหารจะเยอะกว่าแบบไข่แบบว่าเป็ดที่ไข่นานแบบสองปีครึ่งสองปีแล้วสารอาหารเขาก็จะเริ่มน้อยลง แต่ว่าเป็ดที่เริ่มไข่รุ่นแรกเนี่ยคือสารอาหารจะเยอะกว่าอยู่แล้ว นี่ ฟองโตไหมพี่ดูอันนี้คือไข่ของเป็ดเจ้อเจียงนะ ไข่ของเป็ดเจ้อเจียงนะคะ ที่หญิงจับอยู่เนี่ย อันนี้คือเบอร์ศูนย์ได้เลยนี่ จะเป็นฟองโตๆแบบนี้เลย อันนี้คือไข่ของเป็ดเจ้อเจียง ใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่พอๆกับกากีเลย ตัวนี้จะเป็นของกากีนะคะคุณพี่นี่ อันนี้ของกากี ของเราส่วนมากนะคะ ที่เป็นเจ้อเจียงนะคะ จะเป็นเป็ดสาวอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเราเพาะพันธุ์ออกมาใหม่เรื่อยแล้วก็มีแบ่งคุณพี่ไปช่วงเมื่อกี้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับเป็ดที่พร้อมไข่แล้ว ก็เลยจะเหลือไม่เยอะในฟาร์มนะคะ เราก็เพาะมาใหม่ อันนี้คือไข่ของเป็ดกากีนะคะ ฟองใหญ่แบบนี้เลยสำหรับเป็ดเจ้อเจียงนะคะพี่ก็ฟองใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่ได้ต่างกันมากเลยนะคะนี่ แต่ก็จะเปื้อนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ฝนตก ฝนตกพายุเข้านะคะ แถวกาฬสินธุ์ ไข่ก็แบบโตพอๆกันเลยค่ะ เห็นเขาตัวเล็กๆแบบนี้น้ำหนักแค่โลกว่าๆเขาก็ไข่ฟองโตเหมือนกันนะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นไข่เป็ดสาวเนาะ ก็ฟองไม่ได้ใหญ่มาก ประมาณนี้เลยค่ะคุณพี่